สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ตื่นเต้นและดีใจมากๆครับ ที่จะได้เห็นสาวไทยรุ่นใหม่ของเราโชว์ฝีมือด้วยกันในสนามแรกก็คือซีเกมนะครับที่เวียดนาม ตอนนี้สาวๆก็กำลังบินนะครับ มุ่งสู่เวียดนามแล้ว มีการถ่ายภาพรวมด้วยนะครับ น่ารักสดใสกันมากๆ การแข่งครั้งนี้นะครับ เราจะได้เห็น skill ปังๆของสาวๆ ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้โชว์กันในลีกต่างประเทศแล้วนะครับ สุดปังมาก แต่ตอนนี้จะกลับมารวมตัวกัน บอกเลยว่าเจ๋งแน่นอนครับ รอดูรอเชียร์กันเลยครับ นัดแรกอีก 2 วันนะครับ 14 พฤษภาคมนี้ พบฟิลิปปินส์เวลาบ่าย 2 ถ่ายทอดสดช่อง GMM 25 รอเชียร์สาวๆไทยของเรากันนะครับ สู้ๆนะครับสาวๆ แล้วจะได้เห็นครับว่าสาวๆของเราไม่ธรรมดา